ของเล่นชิ้นนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคา สองแสนสองหมื่น บาท
ของเล่นสองชิ้นนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง
กายหงิดเดี๋ยวเจอกัน
และนี่ก็คือของเล่นของใจร้าวมูลค่าหลักล้าน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมครับวันนี้ครับเราจะทำคลิป Bearbrick เอาไปขิงกายหงิดนะครับผมโอ้โหผมเห็นกายโชว์แล้วผมรู้สึกแบบโอ้โหเราก็มีแล้วเราอยากโชว์บ้างอะครับจริงๆอะคือผมอาจจะทำคลิปรีวิว Bearbrick นานแล้วเว้ยทุกคนแต่ผมแบบไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักทีพอเห็นกายถ่ายปุ๊บอ่ะโอเคได้โอกาสโชว์บ้างพอดีนะครับผมเป็นไงสุดยอดปะนี่ครับทุกคนตัวที่กายหงิดมีครับซึ่งเราก็มีเหมือนกันว่าไอรอนแมน Bearbrick เนาะอันนี้เป็น Mark สี่สิบสองเนาะภาคสามนะครับผมแล้วก็ Mark แปดสิบห้า Endgame นะครับผมเออแล้วทำไมเราไม่มีโซโลยามะวะ
มันมันราคามันเกินเอื้อมผมไปหน่อย
ใช่เกินเอื้อมนี่คือขนาดไหนคือในคลิปกายหงิดจะบอกว่าว่าแสนสองแสนใช่ไหม
ใช่มันออกมามันก็แสนแสนหนึ่งแล้วผมก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกัน
คือแค่เริ่มต้นก็แสนแล้ว
ใช่แพงมาก
เชี่ยและอย่างที่บอกนะผมว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนสะสมเจ้า Bearbrick พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้น้องผมนะครับผมนะเป็นไกด์ในการนำทัวร์ Bearbrick ครั้งนี้นะครับผมไหนแนะนำตัวสิ
ครับน้องใจร้าวครับ
มึงบอกชื่อผมสิ
ชื่อเมิร์ดครับชื่อเมิร์ด
เออทำอะไร
เป็นสถาปนิกครับแล้วก็เป็นออกแบบออกแบบทุกอย่างครับแล้วก็รับเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหา
อ่า อ่า
ติดตามเพจได้
ติดตามเพจได้เพจอะไร
มอตโตโมดีไซน์
อ้าวมอตโตโมมอตโตโมเออเดี๋ยวเขาจะมาพาทัวร์ทุกคนว่า Bearbrick พวกนี้เนี่ยมีเรื่องราวและมีราคาอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมคือต้องบอกว่าของเล่นพวกเนี้ยคือผมอะไม่ได้สนใจไปทุกคนเพราะว่าดูสภาพมันคือมันแบบ กองแก๊งอะคือมันมันดูโง่ในสายตาผมมากเว้ยแต่คนที่เล่นเนี่ยคือเป็นตัวน้องของผมที่สะสมมานานละกี่ปีนะ
เจ็ดปี
เราจะทำตามสัญญา
ซึ่งน้องผมอะชวนผมเล่นตลอดว่าเฮียซื้อหรือเปล่าสะสมหรือเปล่ามันน่าจะแบบมีมูลค่านี้แต่ผมแบบมันโง่อะก็จะคือผมอะถ้าผมสนใจผมจะสนพวกแบบโมเดลวันพีซดราก้อนบอลที่แม่งเห็นป่ะที่มันเขาโชว์ตัวใหญ่ๆซึ่งไอ้พวกนั้นอะขายต่อไม่ได้เลยนะผมเฮ้ยกายพี่ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะเว้ยพี่ไปตรงนี้ด้วยดูดิคือ Bearbrick เนี่ยจะมีสามขนาดที่คนเขาชอบเล่นกันนะผมก็จะมีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตัวประมาณเท่านี้นะผมเหมือนแบบพวกโมเดล figure เล็กๆเลยนะผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีตัว พันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเล่นพันกันใช่ไหม
ส่วนใหญ่เล่นเล่นสี่ร้อยเพราะว่าพันมันไม่ค่อยมีที่เก็บ
อ๋ออ๋อมันใหญ่เกินใช่ไหมเพราะกลัวประเด็นมันแพงไหมไม่ได้ใหญ่เกินหรอกแม่งแพงไอ้ห่านี่ทุกคนชอบตัวไหนกันบ้างเนี่ยผมแม่งชอบเดกุนะผม สไปเดอร์แมนโคตรเฟี้ยวไหนนี่นี่นี่กายไม่ใช่แค่กายคนเดียวที่มีโซรายามะพี่ก็มี นี่โซรายามะมิกกี้เมาส์แต่แค่ตัวมันเล็กกันหน่อยนะ ตัวเท่าไหร่
ตัวละประมาณสองหมื่นสองหมื่นกว่า
ตัวละสองหมื่นกว่า ทุกคนดูนะ ตัวแค่นี้นะเว้ยสองหมื่นกว่า ราคาแม่งบ้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวทุกคนว่าตัวพันเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมินนี่เมาส์นะครับทุกคน แล้วก็มีแบทแมนนะครับผมแล้วมีโจ๊กเกอร์ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูน และอันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์ภาคสองผมเป็นภาคที่ดีที่สุดนะผม แล้วก็มีอันนี้เบรฟอันนี้เบรฟใช่ไหมไอ้ที่เป็นเสื้อกันหนาวทุกคนเสื้อกันหนาวฉลามอ่ะแล้วก็นี่ก็ไอรอนแมนแล้วก็นี่ก็พินอคคิโอนะครับผมอันนี้ไอรอนแมนนะครับผมแล้วก็นี่ก็มิกกี้เมาส์อันนี้มัน
มาม่าฟักก้า
มาม่าฟักก้าใช่ไหมเออ
ศิลปินไทยเขาเสียเสียแล้ว
เสียไปแล้วนะกลายเป็นว่ามันดังมากๆตอนเสียมาแล้วก็มานี่ครับผมตัวใน Toy Story นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายซาซาเกโยซาซาเกโยได้ข่าวว่าตัวนี้นี่มีประวัติอันโชกโชน
คือตอนผมซื้ออะมันเพิ่งช่วงแอนิเมะเขาออก
อ่ะ
จำไม่ได้ซีซั่นไหนใช่แต่ผมอะยังไม่เคยดูเลยแต่ผมมาชอบชอบเห็นดีไซน์มันเท่ดีมัน
ครับ อืม
มันเป็นเหมือนยักษ์อะ
เหมือนพวกอนาโตมี่ไหม
เออ ผมก็ซื้อมา
เคยซื้อไม่รู้หายเลย
ยังไม่รู้เลย
ไม่เคยดูด้วยแต่ตอนนั้นเฮียเคยแนะนำให้อ่านใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่เคยดู ใช่แล้วพอมันผ่านมาหลายปีแล้วผมก็ไม่ได้ขายแล้วก็คิดอยากขายแต่ก่อนผมขายอะผมก็เลยตัดสินใจดูเอาแอนิเมะมันมาดู
เออ
มาดูเท่านั้นกูไม่ขายเลย
<laughs> แต่ประเด็นคือทำไมมันไม่ออกตัวอื่นวะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าทำไมเขาไม่ออกก็ผมผมเห็นเขาไม่ออกแล้วผมก็ก็ก็เลยไม่ขายเลย
เออ เออใช่ป่ะถ้าออกปุ๊บอุ้ยราคานี่พุ่งกระฉูดเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวรอรอเอเลนรอเอเลนเขาเรียกผมว่าเอเลน
เดี๋ยวให้ให้ใจร้าวเดาดีกว่าว่าสำหรับไซส์พันเปอร์เซ็นต์เนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยตัวไหนแพงสุดสองอันดับแรก
เอาเอาทุกคนเดาพร้อมกันนะเอาไว้ถ่ายให้ถึงหมดนะแพงสุดอันดับแรกนะยังไงต้องเป็นตัวที่ไอ้กายมีแน่นอนไอรอนแมนอันนี้อ่ะตัวหนึ่งนะยังไม่ต้องบอกนะผมว่าตัวเนี้ยอันดับหนึ่งอันดับสองนะก็คือไอรอนแมนตัวนี้ <laughs> ถูกป่ะ
ถูก จัดวางตรงกลางเนี่ยต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้ว่าเพราะความสวยอันนี้ว่าเพราะความแพงก็คือถ้าสองตัวนี้รวมกันเนี่ยก็ราคาน่าแบบสองแสนกว่าได้นะเออราคาก็คือต้องบอกทุกคนว่าที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่ทั้งหมดที่น้องผมมีมันยังมีอยู่อีกที่หนึ่งนะผมที่เก็บไว้อยู่ถ้าตีมูลค่าเนี่ยผมบอกนะว่าแค่ตัวพันเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะก็เกือบล้านแล้ว
ก็เกือบล้านแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยแค่ผมจำได้นะน้องผมคุยว่าเฮียตัวนี้แม่งสี่หมื่นแม่งสี่หมื่นขนาดทุกคนคือมันเป็นราคาที่เวอร์มากๆแต่ตอนเนี้ยพอมาพูดเฮ้ยตัวเนี้ยเฮียสี่หมื่นเองคือแบบราคามันต่างไปมากเว้ยเออแต่ก่อนสี่หมื่นคือโคตรแพงตอนเนี้ยคือสี่หมื่นคือถูกมากในตัวที่แบบเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ยผมเดี๋ยวเรามาเดาตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนว่าตัวไหนแพงสุดนะครับผมให้ทุกคนเดาพร้อมกันนะเอ่อ
สองให้เท่าสองอันดับแรกเลย
อ่ะให้ลองเดาสองอันดับแรกเนาะเออถ้าผมเดาอย่างแรกผมว่าน่าจะเป็นแบทแมนเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองเป็นโซรายามะตัวนี้ ถูกป่ะ
แบทแมนถูกแต่ตัวอะไร
แบทแมนถูกเหรอจริงป่ะ
ถูก ถูก
ไอตัวนี้เท่าไหร่
ห้าหมื่น
ห้าห้า ห้าหมื่น ดีไหมเนี่ย เชี่ยห้าหมื่นเลยวะไอ้สัสที่แพงกว่าวะแล้วทำไมมันถึงแพงวะตัวนี้
มีมันเป็นเวอร์ชัน Animated Series ที่เราดูตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า
แต่อันดับสองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้อันดับสองเป็นเป็นตัวนี้
ฮะเป็นไอ้มิกกี้เมาส์นี่นะอันนี้คือมิกกี้เมาส์อะไร
ปีเตอร์แพนนะ
ปีเตอร์แพนเหรอ
ใช่
เชี่ยมีใครดูออกไหมทุกคนว่าปีเตอร์แพนผมว่ามันดูยากมากนะคือถ้าในฐานะที่ผมเป็นคนนอกทุกคนผมคงมองว่าเป็นมิกกี้เมาส์ที่แบบว่าเป็นธีมชุดสีเขียวอะอะไรเงี้ยคือที่ผมไม่ชอบ Bearbrick ทุกคนตรงที่ว่ามันโดนเขาเรียกว่าโดนโฟกัสว่ามันจะต้องเป็นตัวตรงใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีหูแล้วก็อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะมองว่ามันเท่าเทียมกันหมดหรือเปล่าไม่ต้องหวังว่ามึงจะมี action มีท่าทางอะไรมันก็แค่ นี่ตรงจบๆแต่ถ้าวางด้วยกันมันสวยนะเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยทุกคนว่าทำไมคนซื้อมันต้องซื้อกันเยอะมากเพราะพอมันซื้อตัวหนึ่งสองตัวมันไม่เข้าอย่างเช่นอ่ะสมมติคุณซื้อแบทแมนคุณไม่ซื้อโจ๊กเกอร์ไม่ก็ดูแห้งคุณซื้อโจ๊กเกอร์ไม่ซื้อแบทแมนก็แห้งซื้อมิกกี้เมาส์ตัวเดียวก็ไม่สวยก็ต้องซื้อหลายๆตัวอีกมันแบบมันไม่จบนะผมมันอยู่ในช่วงแบบว่าของมันต้องมีของมันต้องมีให้ครบอะไรเงี้ยพอมันเรียงเรียงแล้วสวยมากนะผมโอเค
ไม่เคยเรียงเลยวางมาวางมากี่ปีนะ
ใช่มันเรียงไม่ได้ทุกคนเพราะไอ้นี่มันอยู่ไงไอ้แมวนี่มันอยู่แล้วมันพังทีมันหลบเป็นโดมิโนเลยนะอันนี้คือเอามาเรียงเฉพาะตอนถ่ายคลิปเท่านั้นไม่ทุกคนมันไม่ได้จริงนะ
แล้วยังไม่ชอบตัวไหนสุด
ชอบตัวไหนสุดหรอเอาถ้าแบบว่าไม่ได้สนใจราคานะเอาความชอบล้วนๆเลยนะถ้า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมชอบออไมสุดอ่า ออรูไมโตคือแบบมันเท่อะเออผมผมโอตาคุเลยทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวพันพันเปอร์เซ็นต์นะผมตัวพันเปอร์เซ็นต์ผมชอบโจ๊กเกอร์สุดเนี่ยเห็นปะคือผมว่าสีม่วงมันดูแบบเด่นดีแล้วแบบมันพูดได้เลยว่าตัวนี้แม่งสวยอะงานทุกอย่างผมว่ามันดูละเอียดเลยนี่ทุกคนแล้ว Bearbrick เนี่ยมันไม่ได้ co กับพวกแบบว่าดิสนีย์หรือว่าการ์ตูนอนิเมะอย่างเดียวนะมันมี co กับพวกงานศิลปะด้วยอันนี้ก็เป็นแวนโกะใช่ไหมเนี่ยทุกคนดูดิมันจะเป็นศิลปะเห็นบอกว่ามันเป็นลาย random ด้วยใช่ไหม
ใช่ความความพิเศษของลายเนี่ยมันอยู่ที่ที่ลายมันจะ random
อ๋อ
แต่ละคนมันจะได้ลายแบบไม่เหมือนกันบางคนก็น่าจะอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือกาชา
ใช่ใช่
จ่ายเงินแล้วกูก็ต้องมากาชาด้วยแล้วนอกจากแวนโกะมีตัวอื่นไหม
มีหลายตัวอย่างอย่างตัวศิลปินแวนโกะเองก็มีมีหลายภาพเหมือนกัน
อ๋อมีหลายภาพด้วย
อย่างล่าสุดเขาก็เพิ่งออกออกตัวใหม่เป็น Starry Night อะ
อืม
ทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพภาพนั้น
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ทุกคนครับ ใช่เป็นภาพที่เป็นเหมือนแบบว่ากลางคืนแล้วก็สีน้ำเงินมีดวงจันทร์อะไรประมาณนี้น่าจะมีคนแบบน้องผมนะทุกคนที่สมมติว่าเวลาเราดูหนังหรือดูการ์ตูนใช่ไหมเราก็อินเราก็เลยอยากจะสะสมสิ่งที่อินด้วย
ผมผมว่าคนเก็บ Bearbrick หลายคนอ่ะเขาเริ่มจากเอยอยากได้ตัวเนี้ยพอซื้อปุ๊บมึงซื้อตัวอื่นแล้ว
อ๋อมันแบบของมันต้องมีของมันต้องวางคู่กันมันต้องวางโชว์ครับผมแต่วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะสิ่งเดียวที่จะพาคุณออกได้ก็คือคุณไม่มีเงิน <laughs> แม่งแพงชิบหายเลย และนี่ครับทุกคนเรามาอยู่ที่ Bearbrick หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมอย่าดูถูกนะทุกคนว่าไอตัวพวกนี้จะราคาถูกๆครับผมราคาแม่งโคตรเวอร์นะผมอันนี้กว่าจะเรียงเสร็จนี่คือนานมากครับอันนี้ผมเรียงเองทุกคนเป็นไงสวยอาราม
ไม่เชื่อต้องเชื่อใจร้าวเรียงเองนี่เป็นกลุ่ม Star Wars จะมีก็อดซิลล่าอยู่ตัวหนึ่ง
นี่ทุกคนเรามีนี่ด้วยนี่เห็นปะโซรายามะมิกกี้นะผมเออนี่ทุกคนตัวที่กายหงิดมีเหมือนกันอ่า It's a Tom and Jerry Kid อันนี้แพงไหมคู่นี้
วันนี้ตอนตอนผมซื้อมามันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท
อ่ะเจ็ดร้อยบาท
คู่ละใช่
ไม่ถูกวะ
จริงๆผมว่ามันก็แพงแล้วนะ <laughs> เจ็ดร้อยแต่ว่าปัจจุบันน่าจะสองพันแล้วตัวที่แพงเนี่ยคือคือตัวนี้
อ่ะ
มันคือมิกกี้ตัวตัวตัวคลาสสิกเนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะเท่าไหร่
ตัวนี้หายากมากสามพันสี่พันอ่ะ
สามพันตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วครับผม เฮ้ยแล้วทำไมไม่เอามิกกี้ตัวนี้กลับไปด้วยวะ
คือตัวนี้มันพิเศษเป็นตัวพิเศษที่สุดของคอลเลคชันเพราะว่ามันเอากลับไปไม่ได้เพราะมันเอาออกจากตู้ไม่ได้
เอาใช่
แล้วแล้วทีนี้มันก็เลยเป็นเป็นปัญหาที่ว่า มันจะเอาเอาออกยากมากเพราะว่า
เนี่ยกลัวกลัวไข่ก็ยากก็ตอนนี้
หยิบกุญแจผิดเดี๋ยว
เอาหยิบกุญแจผิดไอ้เหี้ยเอาฮาเนี่ย
A few moments later.
หยิบกุญแจใหม่มา
ไอ้ฉันหยิบมาไข่ไม่ได้
ขาด
อ่า
ตู้เปิดได้สองด้าน
อ่า
เปิดตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมการที่ผมจะเอาตัวนี้ออกผมผมต้องเอาตัวอื่นออกก่อนออกก่อนแล้วก็เอาตัวนี้นอนทะแยง
อืม อ๋อเราบอกว่าหัวหัวหัวเอียงออกอะ
แล้วมันยากมากแต่แต่ผมอะตั้งตั้งใจอยู่แล้วว่าให้ตัวเนี้ย
เอามาตัวที่เด่นสุดเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมตัวนี้ถึงต้องเด่นสุด
คือถ้าเรามองย้อนกลับไป Bearbrick เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว Bearbrick เนี่ยยังยังออกคอลเลกชันไม่เยอะ
อืม
ปีนึงเนี่ยออกไม่ถึงสิบตัวสิบตัวอย่างเงี้ยหมายถึงตัวไซส์ใหญ่นะ
อ่าฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยแต่ก่อนเป็นตัวที่ exclusive มากเพราะมันมันหายากจริง
มันคือมิกกี้เมาส์ตัวแรกเลยใช่ไหม
ๆใช่มันมันคือมิกกี้เมาส์ตัวแรกที่ออกมาเลยหายากมาก
โอ้งี้ก็ต้องแพงมั้ย
ใช่แต่ว่าคือปัจจุบันเนี่ยมันออกมันออกมิกกี้เมาส์มาหลายตัวมากแต่ว่าตัวนี้คือตัวที่คลาสสิกที่สุดผมก็เลยรู้ชอบชอบมันมากที่สุด
อ๋อ อันนี้เราก็จะมีตัวอื่นนี่นี่เซตนี้เลยเซตนี้เลย Star Wars หล่อเท่เฮ้ยกายสนใจเปล่า ห้าตัวห้าตัวอันนี้ขายไม่ได้ Star Wars
ตั้งตั้งใจจัดให้ขาวดำอยู่ด้วยกัน
อ่ะอันนี้มันมันจะเป็นอะไรนะ Star Wars กับ Daft Punk เนี่ยไอ้ Daft Punk นี่เป็นเพลงใช่ไหม
เราเป็นวงดนตรี
วงดนตรีใช่ไหม
ใช่
ไอ้ที่ที่ที่มันเหมือนแบบว่า
อิเล็กทรอนิกส์
Star Wars ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมเลยตั้งใจวางให้มันคู่กันถ้าดู เอ็ม วี ที่ Daft Punk ร้องกับ The Weeknd อะ
เออ
เพลง I Feel It Coming
I feel it coming เออเออที่เฮียเคยถามว่าไอ้นี่มันอะไรว่า
เขาเรียกสีดำสีดำ
Star Wars เหรอวะใช่ไหม
ใช่ใช่มันคือ Daft Daft Punk
ถ้าทุกคนสังเกตให้ดีนะครับผมอะในนี้จะมี imposter อยู่หนึ่งตัวนะผมนะใครเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกนะว่าตัวไหนคือตัว imposter นะ
ตอนตอนนั้นเมื่อเจ็ดน่าจะน่าจะเจ็ดปีที่แล้วแบทแมนมีตัวเดียวตัว
เออ เอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ตัวเดียว
ไอตัวนี้เป็นตัวภาคของใครเล่น
ภาคคริสตินเบล The Dark Knight
เอาคริสตินเบลอ๋อ
คู่คู่ตัวนี้ตอนนั้นตัวนี้ก็ยังไม่ออกอ่ะ
อ่าอ่า ก็คือภาคสอง
ใช่ตอนตอนนั้นตัวนี้ก็ยังไม่มี Bearbrick มีตัวเดียว
อืม
แล้วพอผมมามาดู มาตามจริงๆอ่ะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยขายกันหกเจ็ดพัน
ชี้อ่ะ
ผมก็ตกใจผมก็ไม่ซื้อเพราะผมมองว่าราคาเดิมที่กูรู้จักคือสามพันผมไม่ซื้อแต่สุดท้ายผ่านไปสองสามปีผมซื้อ
เออ อ่ะด้วยราคา
หมื่นหกหมื่นหก
แล้วเอาตอนนี้
ตอนนี้หมื่นสองยังไม่ออกเลย
ไอ้เหี้ย
ต้องบอกว่าของของเล่นหลายเกือบทุกตัวที่ผมซื้อมานี่แค่ไม่เคยขายเลยเห็นไหมก็รู้
เออใช่ใช่ใช่อย่างที่
ถ้าขายก็คือตัวนั้นนี่ซวยจริงๆโดนขายเนี่ย
เออ มีมีมีสองตัวที่ขายไปทุกคนอย่างที่บอกก็เป็นไอ้บัสไลเยียกับวูดดี้
ใช่
อ่า
อย่างอย่างคืออย่างตัวตัวสีเหลืองเนี่ย The End is Nigh จุดจบใกล้จะมาถึง
อืม
มันมันคือตัวสัญลักษณ์จากหนังเรื่อง Watchmen คนคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ Watchmen มันเป็นหนังสมัยก่อนที่เด็กเด็กดูเฮียว่า
เป็นหนังผู้ใหญ่ มันเป็นหนังฮีโร่
กลายว่าเด็กไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันรุนแรงมากเพราะว่าพอมาดูย้อนอ่ะมันฆ่าล้างกันชิบหายเลย
ใช่ต้องผู้ใหญ่นิดนึงถึงดูแต่ว่าถามว่าผมซื้อมาทำไมคือผมอะตั้งเป้าว่าจะเก็บ
อืม
Bearbrick size ร้อยเปอร์เซ็นต์ไซส์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตัวเท่านี้
อ่าตัวเล็ก
ตัวเล็กสุดตั้งใจจะเก็บของ ดี ซี ให้ครบทุกตัวเลยซึ่งตัวเนี้ยผมไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่ามันขายร้อยเปอร์เซ็นต์คู่กับสี่ร้อย
อ๋อบังคับซื้อ
<laughs> ซื้อมาคู่กัน
บังคับซื้อ
ใช่แล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยผมตามเก็บ ดี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์มาห้าปีถามว่าครบไหมยังไม่ครบอยู่
มันขายกี่ตัวเยอะปะ
ขายไม่เยอะแต่ว่าคือผมไม่ใช่แบบกูต้องตามให้ครบในทีเดียวคือผมว่าราคามันใช่ผมก็ค่อยซื้อ
อ่า อ๋อราคามันเวอร์ฮะ
ก็เลยใช้เวลานานใช่
เออนี่ต้องนี่ทุกคนนะนี่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เงี้ยเงี้ย
จริงๆผมซื้อมันผมโกรธมากนะตอนนั้นก่อนหนังออก
อ๋ออ๋อ อ๋อเหมือน pre-order ไปก่อนนะไอพวก Hot Toys หรือแบบ Bearbrick กับทุกคนมันจะบางทีอ่ะมันมีสิทธิ์ที่ของเล่นอ่ะมันจะออกมาก่อนที่หนังมันจะออกมามันเหมือนแบบโปรโมทกลายว่าพอซื้อปุ๊บเรื่องราวมันไม่ใช่ว่ะเหี้ย
จริงๆก็ยังมีอีกหลายตัวนะทุกคนที่ผมอยากจะรีวิวให้ดูนะผมไม่ว่าจะเป็นงานปั้นหรือของเล่นเล็กๆน้อยๆไอรอนแมนนี่ผมใครอยากเห็นนะผมคอมเมนต์บอกกันเลยนะผมว่าอยากดูรีวิวของเล่นเพิ่มเติมนะครับผม
ถ้าขอกันมาเยอะเดี๋ยวใจร้าวจัดให้
ก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปรีวิว Bearbrick ของที่บ้านใจร้าวในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมอันนี้ก็บอกตรงว่าเราไม่ได้มาอวดว่าแบบเฮ้ยกูรวยอะไรอย่างนี้คืออันนี้ก็เป็นของสะสมที่บ้านที่ใช้เวลาสะสมมา เจ็ดแปด ปีแล้วผมก็คือสะสมกันมานานมากนะครับผมซึ่งผมเอ่อมีส่วนลดประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นรีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย